ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับหลังเลิกงานเช่นเคยนะครับ มีพัสดุมาอีกหนึ่งกล่องนะพี่นะ ยังไม่แกะนะครับนะ ไปรับชมกันเลยว่าเป็นพระรุ่นไหนนะครับ ไปชมกันนะครับ อ่าค่อยๆแกะนะพี่นะ ระมัดระวังนะครับ ทั้งพระแล้วก็มือคนด้วย ครับ อ่ามาแล้วนะ ในกล่องไม่มีแล้วนะนะครับ อ่า อันนี้ห่อบับเบิ้ลมาแน่นหนาดีครับ ผมชอบ ผมชอบการห่อบับเบิ้ลนะครับ ห่อมาแน่นหนา อ่า นี่ นะครับไปดูข้างในกันว่าเป็นพระรุ่นไหน อ๋อ นะครับ ก็จะทราบแล้ว เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวน เป็นแหวน อ่า เป็นแหวนเงินไหลมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่านะครับ ลงยาแดงนะครับ หน้าตรงนี้เป็นยาแดงนะครับ อ่า อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อนะพี่นะ ปีหกศูนย์นะครับ แท้ทันเสกสามวาระนะพี่นะ นะครับ นี่สวยๆครับ เป็นแหวนเนื้อเงินนะครับ สวยงามมากนะครับ ใช้บางๆนะครับ สภาพใช้บางๆนะครับ ด้านในนะ ด้านในก็จะนะครับ เขียนว่ารุ่นเงินไหลมา แล้วก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยันนะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ยันพุทธซ้อนนะ นี่ เจดีย์ปราสาทที่โกนะพี่นะครับ อ่า สวยๆ อ่ะ แต่แหวน อ่า ตรงรุ่นไหมนี่ ผมไม่แน่ใจ กล่องตรงรุ่นไหม รุ่นสร้างเจดีย์ปราสาทที่โกหลวงพ่อรวย ปีหกสอง อันนี้แหวนกล่องไม่ตรงรุ่นนะพี่นะ แต่ว่าแหวนแท้ทันนะครับ สวยๆนะครับ สภาพใช้ก็สวยนะ โอเคพี่นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่นะนะครับ ยาสวยๆเลยนะ ขอบคุณครับ